ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี
ฝีตะมอยเนี่ยเป็นฝีชนิดหนึ่งที่เกิดขึ้นแล้ว มีพิษรุนแรง ขั้นแรกก็เกิดขึ้นตามหัวแม่เท้าตามง่ามตีนตามง่ามนิ้วต่างๆ หรือตามปลายนิ้วมือก็ได้ หรือมิฉะนั้นเกิดขึ้นตามตัวทุกช้ำคล้ายๆกับเราไปกดหมุดไว้แต่ละที่แต่ละที่เป็นจุดดำแล้วเขียวคล้ำแล้วเน่าเปื่อยก็ได้ มีพิษร้ายแรงปวดมาก แล้วเป็นหนองเป็นน้ำเหลือง เป็นเลือดไหลออกมาไม่ขาด แล้วจะเน่าลุกลามลงไปในส่วนลึกของร่างกายเรา ถ้าเกิดฝีชนิดนี้ขึ้นมากับใครให้รีบรักษาแต่ยังอ่อนอยู่ อย่าปล่อยไว้จนเน่าเปื่อย นานวันก็จะเป็นแผลลึกเป็นแผลเน่า กลายเป็นกระหากปากหมูกำแพงทลายต่อไปอีก ว่าฝีชนิดนี้มีพิษมากด้วยกันทั้งสามอย่าง แรกเริ่มเดิมทีก็จะเป็นฝีตะมอยนำเชื้อก่อน และต่อไปเมื่อเน่าเปื่อยก็จะเกิดเป็นกระหากปากหมูขึ้นมาก็ได้ กระหากปากหมูนั้น แผลจะเป็นมุมแหลม ทางมุมแหลมจะเชิดขึ้น แล้วทางที่ไม่ได้เป็นมุมแหลมก็จะเป็นบ่อลึก กัดกินเป็นฝ้าอยู่ตลอดเวลา แล้วเกิดเป็นหนอง เป็นเลือด เป็นน้ำเหลืองไหลออกไม่ขาด ปวด มีพิษมาก เมื่อใครเป็นฝีทั้งสามชนิดนี้ ก็จะเป็นไข้ ไข้นั้นก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆ จนหนักๆเข้า ทั้งแผลเริ่มเน่าเปื่อย ไข้นั้นก็จะสูงขึ้น ทำให้ปวดศีรษะ เป็นไข้หายใจกระวนกระวายและปวดเมื่อยร่างกายไปทั่วทุกส่วนของร่างกายมาก และทำให้เน่าเปื่อย อีกอย่างหนึ่ง กำแพงทลายไม่เป็นมุม เป็นแผลกลมๆ แต่ตั้งขอบขึ้นรอบแผลแข็ง น้ำเหลือง หรือเลือดไหลออกมาก็จะออกเป็นทิศทาง หรือไม่ฉะนั้น ไหลออกมาไม่ได้ขังอยู่ในแผลก็จะกินใต้ผิวหนัง เลื่อยเข้าไป ในเนื้อที่ยังดีอยู่ เพราะว่า ส่วนผิวหนังนั้น ยังยึดติดกับขอบของแผลก็จะไม่พังออก เมื่อไรข้างล่างเน่า แล้วจึงพังออก กลายเป็นแผลเวอะหวะ กินลึกลงไปหาเส้นเอ็นหากระดูก กำแพงทลายนี้ร้ายนัก ถ้าคนไม่รู้จักรักษา จะรักษากลับคืน ไม่ได้เลย ถูกตัดแข้งตัดขา ไม่มีทางรอด เพราะฉะนั้นแต่ละอย่าง ยาที่แก้ก็ผิดกัน ถ้าแก้ตามแบบฉบับของโบราณก็จะมี หัวบอนจืด ขมิ้นอ้อย ข้าวบูด กะปิ เผาไฟ เอามาตำรวมกัน พอก ทุกวันทุกวันเพื่อดูดพิษ ก็ได้ หรือมิฉะนั้น ใช้งาดำขี้ไต้ เสม็ดทางเหนือ หัวหอม และข้าวบูด สี่อย่างผสมกัน เอามาตำแล้วพอกเพื่อดูดพิษก็ได้ พระยาที่อยู่ในหลักของคัมภีร์ ในโลกนิทานก็มีเขียนไว้ ให้เอาไม้ชะมดอ้าง ลางบางเรียกป้ายปี ข้าวสุกเอาไปเผาไฟ ให้โชน และขมิ้นอ้อย งาดำ ดินประสิวแทรกลงสักหน่อย ตำให้เข้ากัน แล้วพอก เพื่อดูดพิษ ก็ได้ มีขนาดหนึ่ง ถ้าขนาดต้นนั้นไม่หาย ให้เอาไข่เป็ด ลูกหนึ่งมา เอาแต่ไข่ขาวไข่แดงไม่เอา เคล้าปูนกินกับปากเรา ให้เหนียวแข็งขึ้นมา ให้พอก ที่แผลนั้นก็จะดูดพิษ ทำให้หายได้ หรือมิฉะนั้น อีกตำราหนึ่ง ให้เอาข้าวสาร เหนียวหรือข้าวสารเจ้า ก็ได้ แช่น้ำให้โชย และเอาหัวบานเย็นแล้วก็ใบผักลังหมาล่า ลังหมาล่านั้นให้เผาไฟก่อน ตำให้เข้ากันเอาน้ำหยอดลงให้เปียกๆและเอาพอกเพื่อดูดพิษ ใช้ยาเฉพาะนี้ พอกทุกวัน ก็จะดูดพิษหมดได้หายได้ ใน ฝีตะมอย และต่อไป เรื่องของกระอาปากหมู เรื่องของ กระอาปากหมู ก็ต้องใช้ยาเช่นเดียวกัน ถ้าหากว่ายาตามคัมภีร์ที่ผมบอกมานี้ พอกแล้วอาการไม่ดีขึ้น ถ้าใช้ยาโบราณอีกขนาดหนึ่ง มีทานสัก ข้าวสาร ข้าวเหนียวแช่น้ำ ให้โชย ใบตำลึง ทอด ข้าวสุกเผา ลังหมาล่าเผา เผาไฟ ให้สุกให้โชย แล้วมาตำรวมกัน พอกสักชั่วโมงสองชั่วโมงก็แกะทิ้งไป และเอาพอกใหม่จนดูดแผลนั้นจืด ขาวซีดลง ไม่อักเสบไม่แดงไม่ปวด แล้วให้หาน้ำมัน หรือยาใส่แผล อะไรก็ได้เอามาใส่ แผลก็จะหายได้ครับ เพราะยาที่พอกนั้น ดูด เชื้อดูด พิษออกหมด ก็จะหายได้ ในที่สุด เช่นเดียวกันทั้งสามหลักเรียกว่าฝีตะมอยเป็นต้นเหตุ ฝีกระอาปากหมูมาเป็นที่สอง แล้วฝีกำแพงทลาย มาเป็นที่สาม กินลึกลงไปยันกระดูกเส้นเอ็น ลอยหมด ครับร้ายแรงนัก ถ้าไม่รักษา เกิดขึ้นตรงไหน ก็จะ ไม่ได้อวัยวะส่วน ที่เป็นนั้นคือ เพราะหมอปัจจุบันนะ ในเมื่อเขาเห็นแผลเขาก็จะว่าเป็นมะเร็งตัดทิ้งหมด เมื่อตัดแล้วก็ไม่หายก็เป็นอีกเขาก็จะต้อง ตัดต่อไปอีกผมเคยช่วยเขารักษามาตั้งแต่ก่อนผมยังเป็นเด็กๆเป็นกันมากมายเรื่องแผลกาย แผลกระหักปากหมูกำแพงทลาย เรื่อง แผลตะมอยเป็นกันมาก เรื่องไอหวาตะกะโรคเรื่อง ไข้รากสาด ไข้พิษต่างๆมีเป็นมาเยอะแยะมากมาย ผมได้ผ่านประสบการณ์เหล่านี้มาเยอะ หลายครั้ง ก็ยังจดจำอยู่จนถึง ทุกวันนี้ ครับ อาการก็ที่ผมบอกก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ ไข้พวกนี้จะมา กับไข้ตามฤดู เช่นเป็นโควิดเป็นอะไรต่างๆถ้าเป็นผื่น คันหรือ ฟกบวมขึ้นมา บางทีก็จะกลาย เป็นฝีตะมอยเป็นฝี แต่ กระอาปากหมูเป็นฝีตะแพงทลายได้ เรียกว่าแผลกาย แผลจะพวกนี้ ติดต่อได้เพราะว่ามีเชื้อ ในทุกๆคนถ้าจะรักษา แผลพวกนี้ ปู่ฤาษีที่ ตั้งค่ายตักศิลาไว้ จะให้พระคาถาไว้ ว่าไปเยี่ยมไข้หรือไปรักษาแผลพวกนี้ ให้เอามือจุ่มน้ำลายใต้ลิ้น ให้ว่า ปุพพังสา อุปมัชชติ เสียก่อนแล้วเอา มือนั้นป้ายหน้าผากตัวเองเสียก่อน ป้องกันไม่ให้ ไข้เหล่านั้นติดตัวเรากลับมา ตักก็มี เล่ห์เพทุบายของปู่แต่บอกไป ตามหลักของ ตำราไข้ตักศิลา ครั้งหาลงเมือง
ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้ร่มเย็น
ครูมีบุญคุณจะต้องเทิดทูนเอาไว้เหนือเกล้าท่านสั่งสอนเรา อบรมให้เรา ไม่เว้น ท่านอุทิศไม่คิดถึงความยากเย็น สอนให้รู้ชัดเจนเฝ้าแนะเฝ้าเน้นมิได้อำพราง พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใครเปรียบเปรยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่านตั้งใจ กราบกรานเคารพคุณท่าน กตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญค้ำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใคร เปรียบเปรยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใครไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจกราบกรานเคารพคุณท่านกตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญค้ำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร ให้ครูมีสุข
ฝีตะมอยนั้นเป็นฝีที่เกิดมากในคนทั่วๆไป เป็นเบาหวานหรือแก่ชรา เดินไม่ได้ลมมันคั่ง ที่ตามง่ามเท้าลมมันออกไม่ได้มันก็จะแล่นไปสุดปลายนิ้วทำให้เกิดหัวพิษขึ้นเรียกว่าฝีตะมอยหรือกำแพงทลายกระอากปากหมู เป็นกันมากใน หมู่คนที่เป็นเบาหวานเท้าเย็นเท้าชาอะไรพวกเป็นมาก เป็นแล้วรักษาไม่หายเป็นแผลกาย กินเข้าในพื้นเท้าต้องตัดขาครับฝีนี้มีพิษมากปวด ทุรนทุรายยาอะไรใส่ ก็ไม่หายในเมื่อกินลง ในพื้นเท้าได้ ในพื้นเท้ามันหนาที่รองรับ น้ำหนักตัวเรา ระบายออกไม่ได้ก็จะเกิดเป็นหนอง เน่า เปื่อยพัง เรียกว่าฝีกำแพงทลายเป็นรูเล็กๆเข้าไปตามง่ามเท้า แล้วก็จะทำให้พื้นเท้านั้นเน่า รักษายากมากฝีตัวนี้ ตามหลักของตำราก็มียาจำเพาะอยู่ จะรักษาฝีพวกนี้ได้ เพราะในคัมภีร์โลกนิทานได้กล่าวบอกเอาไว้ให้เอาไม้ ชะมดอ้าง ก็คือฝ้ายผีนั่นแหละครับ ลางบางเรียกฝ้ายผี เอาใบมันก็ได้เอายอดมันก็ได้ข้าวสุก เผาไฟให้โชนขมิ้นอ้อยยาดำ ดินประสิวแทรกลง ในนั้นสักหน่อย ตำให้เข้ากัน และเอาพอก ฝีตะมอย หายง่ายๆครับถ้าใช้ยาตามหลัก ที่บอกเพ แล้วยาอีกอย่างหนึ่งถ้า พอกด้วย ยาที่บอกไปแล้วนั้นไม่หาย ให้เอาไข่เป็ดมาลูกหนึ่งให้ปลิ้นเอาแต่ไข่ขาวไข่แดง อย่าเอา แล้วผสมกับปูนกินกับหมาก นวดให้เหนียวเป็นก้อน แล้วแผ่ๆ พอกติดไว้ ก็จะดูดฝีนั้น ให้ออกมาข้างนอกและดูดพิษ ได้ดีครับ แล้วยาอีกอย่างหนึ่งให้เอา ใบผักปลัง ข้าวสารแช่น้ำไว้ก่อน ข้าวเหนียวก็ได้ข้าวเจ้าก็ได้ แช่น้ำไว้ให้โชย เอาหัว บานเย็น ขมิ้นอ้อย สี่อย่างนี้ตำรวมกันพอก ฝีพวกนี้ก็จะสู้ยาในหมู่ ที่บอกนี้ไม่ได้ หายทุกอย่าง ฝีตะมอย ฝีกระอาปากหมู กำแพงทลายในฝีพวกนี้ที่ขึ้นตามเท้า คนเป็นเบาหวานก็ดี คนไม่ได้เป็นเบาหวานก็ดีขึ้นได้ กับคนทั่วๆไปขึ้นแล้วรักษายากเจ็บปวดอักเสบมาก ให้ใช้ยา3ขนาดที่บอกไปแล้วนี่ หายทุกคน ครับก็มีแค่นี้ครับ
ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบาร